โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาเริ่มการสร้างโปรเจกต์ใหม่กันเลยนะครับ พร้อมกับออกแบบหน้าฟอร์มหลักนะครับ ฟอร์มหลักก็คือฟอร์มนี้นะ เป็นฟอร์ม Customer List ซึ่งใช้สำหรับการแสดงข้อมูลลูกค้านะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ให้เราเปิด Visual Studio สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกตรง Create a new project เพื่อเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ในส่วนของภาษาตรงนี้เลือกเป็น Visual Basic ในส่วนของแพลตฟอร์มเลือกเป็น Windows นะครับ สุดท้ายในส่วน Project Type รูปแบบโปรเจกต์เป็น Desktop App นะครับ จากนั้นให้มองหาคำว่า Windows Form App วงเล็บ .NET Framework นะครับ สังเกตตัว .NET Framework นะ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับผม โอเค เมื่อได้แล้วก็กด Next นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของ Location ก็จะเป็นที่จัดเก็บโปรเจกต์นะ ผมก็จะทำการกดจุด สาม จุดเพื่อที่จะ browse ไปหาโฟลเดอร์นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ Drive D แล้วก็ Visual Basic ตรงนี้เนาะ เก็บไว้ที่ Visual Studio สองพันสิบเก้า นะครับ ผมจะเก็บไว้ตรงนี้ เมื่อได้แล้วก็กด Select Folder นะครับ ในส่วนของเวอร์ชันของ .NET Framework เลือกเป็นตัวใหม่สุดนะครับ สี่จุดแปด เนาะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็กด Create ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับในการออกแบบถ้าคอมพิวเตอร์ท่านไหนที่มีการปรับสเกลของหน้าจอไว้นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โปรแกรมจะแจ้งเตือนนะว่าให้ Restart เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะเซฟก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ Restart เนาะ กดตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บ ทั้งนี้ก็เพื่อให้การออกแบบมันตรงกันเนาะ โอเคครับ ต่อไปนะผมจะทำการลากตัว property window มาใกล้ๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ นำมาวางใกล้ๆตัวฟอร์มนะครับ เวลาออกแบบจะได้ ง่ายนะครับ ฟอร์มนี้ผมจะทำการปิดไปก่อนนะ จากนั้นจะเปลี่ยนชื่อฟอร์มนิดนึงไปตรง Solution Explorer นะครับ คลิกขวาตรงฟอร์มตัวนี้นะครับ เลือก rename นะเพื่อเปลี่ยนชื่อนะก็เปลี่ยนชื่อตามต้องการนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น Customer List Form นะครับ Enter ได้เลย จากนั้นก็ตอบ yes นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา อ่า ตอนนี้ก็จะ ในตรง name ตรงนี้ก็จะเป็น customer list form แล้วนะครับ ทีนี้เวลามีการเปลี่ยนชื่อ ฟอร์มที่เป็นฟอร์มแรกนะครับ ก็คือฟอร์ม startup เนี่ยเราต้องไปดูด้วยนะว่าตรง property ของโปรเจกต์มันเป็นฟอร์มนี้หรือเปล่านะ ไปดูตรงนี้นะครับ project เมนู project เลือก property ดูตรง application ตรงนี้ จะสังเกตว่า startup form เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะ ก็แนะนำให้กดเป็นเลือกเป็น customer list form ที่เราเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เมื่อได้แล้วก็ save นะ แล้วก็ทำการไปที่เมนู build แล้วก็เลือก build solution นะครับ โอ้ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่า work นะครับ ลอง start ดูสักหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แบบนี้ก็การเปลี่ยนชื่อฟอร์ม แล้วก็การตั้ง startup form ก็เรียบร้อยนะครับ ฟอร์มนี้จะปรากฏมาเป็นฟอร์มแรกนะ ต่อไปนะครับ ปรับ property ของฟอร์มนี้นะครับ ตรง start position ผมก็จะให้เป็น center screen นะครับ กดตรงมาปรากฏขึ้นตรงกลางหน้าจอนะ ในส่วนของความกว้าง ตัวนี้เราปรับได้เองเลยนะครับผม ว่าต้องการให้มันกว้างประมาณไหนนะ ความสูงก็ได้เหมือนกัน ผมปรับประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ text นี่จะเป็นข้อความบน title ของฟอร์มนะ ก็เปลี่ยนชื่อได้ตามต้องการเช่นกันนะครับผมก็เปลี่ยนประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับในการออกแบบฟอร์มนี้จะมีการใช้ไอคอนนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ในโพสต์ หรือสามารถเข้าไปดูได้ใน resource นะครับผม resource file ของแต่ละบทเรียนเนาะอาจจะมีลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมก็จะเก็บไว้ตรงใกล้ๆกันตรงนี้เนาะ Visual Studio สองพันสิบเก้า Icon Set ตรงนี้ ก็ให้ไปที่ตรงนี้นะ ไปที่ไอคอน กดจุด สาม จุดนะ ต่อไปเราก็ browse หาไอคอนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงโปรเจกต์ของเราเก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ Visual Studio สองพันสิบเก้า แล้วก็ Icon Set อ่า Customer List Form เนี่ยผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะผมจะเลือกไอคอนนี้นะครับผมดับเบิลคลิกไปเลย ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับในฟอร์มนี้จะมี status bar ด้วยผมก็จะเพิ่มเข้ามาเลยนะ ตรงนี้ไปที่เมนู View ก่อนเพื่อแสดงตัว toolbox ออกมา พิมพ์คำว่า status strip นะครับ ลากเข้ามาเลยนะ จากนั้นเพิ่ม label เข้ามาหนึ่งตัวนี้ status label แล้วก็ไปที่ property window นะ เปลี่ยนชื่อเขาตรงเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ ตรง text เนี่ยเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยผมก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ ในส่วนของ fore color เรื่องฟอนต์ต่างๆ ก็ปรับความหนาได้นะครับ ตรงโบเห็นไหมฮะ สี ก็มาตรง fore color ตรงนี้ เลือกสีได้ตามต้องการเลยนะ ตรงนี้ผมเลือกเป็นตัวอย่าง จากนั้นรูปภาพก็มาตรงนี้ image เนาะ กด browse ได้เลยนะ ตรงนี้ แล้วก็ import เข้ามา ก็ลองดูนะ ตรง filter ตรงนี้กรองเป็น all file นะครับ ลองเลือกเป็นไอคอนเดิมดูนะ แล้วก็กดโอเคไปนะตรงนี้ก็จะได้ไอคอนแล้ว เราอาจจะพิจารณาเปลี่ยนสีให้มันคล้ายๆกันก็ได้นะผมจะลองเปลี่ยนดูตรงนี้ fore color นะอลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ โอเค ผมคิดว่ามันสวยกว่าก็เลือกใช้ light sea green ตัวนี้นะครับผม ตรงนี้เราก็จะได้ตัว status bar มาแล้วนะครับ ต่อไปนะเราจะออกแบบดูให้ดูตัวอย่าง เนี่ยตัวด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นตัว panel แล้วก็ข้างในจะเป็น label นะ vb.net with mysql ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพิ่มตัว panel มาก่อนเลยนะครับ panel นะ พิมพ์ตรง toolbox panel นะ แล้วก็ปรับ property ในส่วนของ dock ตัวนี้ให้เป็น top นะครับ ให้เขายึดอยู่ด้านบนเนาะ ปรับสีพื้นหลังได้ตามต้องการเลยตรง back color เนี่ย ผมปรับเป็นสี teal เนาะ เป็นสีที่ชอบใช้ประจำนะครับตรงนี้ก็จะได้ง่ายนะครับ ต่อไปก็นำ label มาวางนะ พิมพ์คำว่า label ในส่วนของ toolbox เนาะ วางเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะ ตรงนี้ ตรง property text อ่าผมปรับประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ให้สวยงามนะครับผม ผมจะเลือกใช้ฟอนต์นี้แล้วกันนะ จะปรับเป็นแบบหนานะครับผม ขนาดประมาณสัก ยี่สิบแปด ได้ไหม ลองดูก่อนนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยต้องเปลี่ยนนิดนึงให้มันตัดกันนะครับ fore color เนี่ย ผมก็จะปรับเป็นสี Highlight Text ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะจากนั้นผมจะทำให้เขาเต็มตัว panel นะ ก็คลิกก่อนแล้วก็เลือกอตัว property มี auto size ไหม auto size ตรงนี้มันเป็น true อยู่เราก็จะปรับเป็น false เพื่อที่จะปรับขนาดเองปึ๊บ แล้วจากนั้นก็ลองปรับขนาดดูนะเห็นไหมเราปรับขนาดได้แล้วตอนนี้ ต่อไปเราจะให้เขาฟิตเต็มกับ panel ตรงนี้นะ ก็คลิกตรง label หนึ่งก่อน จากนั้นเลือก dock เป็น fill นะปึ๊บ อ่าเขาก็จะเต็มแล้ว จัดเรียงตัวอักษรโดยไปที่ property text align นะ เลือกตรงนี้ middle left นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่ามันชิดซ้ายเกินไปเราก็จัด padding นิดนึงตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย left เราก็ปรับได้ตามต้องการ ผมปรับประมาณ ยี่สิบ ดู โอเคกำลังสวยงามเนาะโอเคครับ ต่อไปเราจะนำตัวนี้มาวางนะให้ดูตัวอย่างเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็น table layout panel นะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็น text box ปุ่มแล้วก็ตัว check box เนาะก็จัดการเลยนะครับ ไปที่ toolbox search เข้ามาเลยเนาะ table layout panel จากนั้นก็ลากลงมาเลยนะครับ ลบแถวออกหนึ่งแถวเนาะตรง remove อ่า last row ปึ๊บนะครับ ให้มันเหลือแค่แถวเดียว จากนั้นไปที่ property dock นะ ปรับเป็น top นะครับผมให้เขายึดอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นในส่วนของความสูงจะปรับตรงซ้ายตรงนี้นะ ผมจะปรับประมาณสักในตัวอย่างก็ประมาณสัก สี่สิบสอง นะครับผมอ่าในส่วนของความกว้างเขาก็จะปรับได้เต็มที่ของเขาเลยเนาะเป็น top ตรงนี้เห็นไหมต่อไปเราก็จะเพิ่มคอลัมน์เข้ามาอีกเนาะตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สองคอลัมน์นะเขาไปกดตัวนี้นะ ตรงนี้ ตรงมุมบนขวานะครับ เลือก edit row and column ตอนนี้มี สอง แล้วเนาะก็เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มอีกทีนะ ในส่วนของขนาดเราจะปรับ fix ไว้นะ ในส่วนคอลัมน์แรกนะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบอ่า absolute หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คอลัมน์ที่ สอง ก็ absolute เหมือนกันนะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าคอลัมน์แรกจะเยอะหน่อยนะ เปลี่ยนเป็นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยเก้าสิบ เพราะว่าตัวนี้เป็น search text box นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นปุ่มประมาณ ห้า ปุ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หมดเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ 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 นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้า ปุ่ม ต่อไปก็จะเป็นจุดสำหรับวาง checkbox เนาะ ตรงนี้ อ่า ปุ่ม ห้า ปุ่มเสร็จแล้ว text box ก็เสร็จแล้ว เนี่ย ต่อไปเป็นคอลัมน์สำหรับวาง show address นะครับ ก็ขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ absolute เหมือนกัน คอลัมน์สุดท้ายปรับให้เป็น auto size นะครับ ก็คือเป็นคอลัมน์ที่มันยืดหยุ่นได้ตามขนาดของฟอร์มนั่นเองเนาะ auto size ไปเลย ได้แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็แค่นำ control ต่างๆมาวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรกนะ text box วางคอลัมน์แรก ต่อไปก็ button ปุ่มต่างๆนะ หนึ่ง อันนี้ปุ่ม Search ปุ่มที่สอง ปุ่ม Add New ปุ่มที่สาม ปุ่ม Edit ปุ่มที่สี่ ปุ่ม Delete ปุ่มที่ห้า ปุ่ม Refresh ข้อมูลนะครับ และต่อไปก็จะเป็น Search หาตัว Checkbox นะสำหรับแสดง หรือซ่อนอที่อยู่ของลูกค้านะ ก็ลากลงมาเลยนะครับ ในส่วนของ Checkbox ตรงนี้ปรับ Auto Size เป็น False นะ เราจะปรับขนาดเอง จุดไหนที่เป็น Auto Size เป็น True เนี่ยปรับให้เป็น False นะตรงนี้สังเกตดูนะ ตัวปุ่มนี้เขาเป็น False อยู่แล้วนะ Text Box เป็น False ไหมดูนะครับ Auto Size อ่าไม่มีเนาะมีไหมถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องปรับปรับเฉพาะตัว Check Box อันเดียวให้ Auto Size เป็น False นะครับผมตรงนี้นะต่อไปเราก็จะปรับให้เขาเต็ม เต็มกับคอนเทนเนอร์ก็คือจะปรับเป็น fill เนาะให้เลือกทั้งหมดนะครับ คลิก Text Box ตัวแรกกด Ctrl ค้างไว้ จากนั้นก็คลิกปุ่มต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็คลิกที่ Check Box จะเป็นการเลือกทั้งหมด ปรับ Property Dock จาก None เป็น Fill เพื่อให้เขาขยายเต็มแบบนี้นะครับ โอเค ตัว Check Box ตรงนี้มาดู Text Align นะ ว่าเป็น Middle Left หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เขาอยู่ตรงกลางเนาะ ตรงนี้ ชิดซ้ายตรงกลาง ต่อไปในส่วนของ Text Box ตรงนี้ จะเป็น Text Box สำหรับการป้อนข้อมูลสำหรับค้นหา ผมตั้งชื่อว่า Keyword Text Box ในส่วนของฟอนต์ก็จะปรับให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะฟอนต์เดี๋ยวนะ ฟอนต์เราจะปรับทีเดียวเลยเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเลือกกดกดตัวแรกไว้ก่อนนะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิก Ctrl ปุ่มแล้วก็ checkbox ให้ครบ เราจะปรับฟอนต์ทีเดียวเลยเนาะ ก็ใช้ฟอนต์นี้นะครับ เนี่ย H E G O E ตัวนี้ แล้วก็เลือกขนาดได้ตามต้องการนะครับอลองสักแปดดูก่อน ถ้าเล็กไปแล้วก็ปรับขึ้นเนาะเก้าสวยไหม ถ้าสิบอ่าตัวนี้ก็ลองเองนะว่าอันไหนมันสวยนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้ก่อน ในส่วนของ text box เนี่ยอาจจะต้องใหญ่กว่านี้นะครับ ผมจะปรับให้มันใหญ่ประมาณสักลอง สิบหก ดู อ่าถ้า สิบหก มันเต็มจนล้นก็อาจจะปรับเป็น สิบสี่ นะ อันนี้ก็ต้องทดสอบนะว่าเราเราคิดว่ามันสวยไหมนะครับตรงนี้ ลองปรับเป็น สิบสี่ อ่าก็จะมีขอบด้านล่างอยู่นิดนึงเห็นไหมขอบตรงนี้เราอาจจะปรับตรงมี padding ไหมลองดูนะครับ มีถ้าไม่มี padding ก็อาจจะใช้ตัว margin ลองปรับ margin ด้านบนประมาณสัก ห้า ดูนะอ่าปรับ margin top เนี่ยเป็น ห้า นะครับ ให้มันลงมาข้างล่างอีกนิดนึงเห็นไหมมันจะได้balance กันทั้งบนทั้งล่างเนาะก็จะเริ่มสวยงามขึ้น อันนี้ text box ตัวแรกนะ keyword text box ปรับ property ประมาณนี้นะครับ ต่อไปปุ่มตัวที่สองนะครับปุ่มแรกตัวนี้ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลเนาะ ก็พิมพ์ตั้งชื่อว่า search button นะครับ ข้อความบนปุ่มก็เป็น search ผมจะใช้ไอคอนมาช่วยด้วยนะครับ ก็กดตรงนี้เลยเนาะ browse import เข้ามานะ ผมใช้ไอคอนตัวนี้ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ กดโอเคไป ตอนนี้ไอคอนมันทับ ข้อความอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามาปรับทีเดียวเนาะ ปุ่มที่ สอง ปุ่มสำหรับการ add new เพิ่มรายการเนาะ add new button ข้อความบนปุ่มก็ property text นะ add new ไอคอนก็ทำเหมือนเดิมเลย image ตรงนี้ import เข้ามานะครับ เลือกรูปภาพที่ต้องที่ต้องการนะ โอเคไป ต่อไปปุ่มที่ สาม ปุ่ม edit นะ ตั้งชื่อว่า edit button ข้อความบนปุ่ม มา property text นะ edit ไอคอนก็เปลี่ยนตรงรูปภาพตรงนี้ กด import เข้ามาเลือกไอคอนที่ต้องการนะ ดับเบิลคลิกมาเลย กดโอเคไป โอเคนะครับ ปุ่มต่อไปปุ่มที่ สี่ ปุ่ม delete นะ ตรงนี้สำหรับลบ delete button ข้อความบนปุ่ม delete ไอคอนก็ตรง property image นะ import เข้ามาเหมือนเดิม delete ผมใช้ตัว ไอคอนไม่มี เดี๋ยวนะ รู้สึกไอคอนไม่มีสำหรับ delete อันนี้ไปดูก่อนนะ ผมอาจจะลืม copy มานะ ตรงนี้ ไปดูตรง น่าจะลืม copy มา delete จะเป็นตัว สิบหก พิกเซล น่าจะตัวนี้เดี๋ยวผม copy มาก่อน copy มาวางตรง icon set นี่ อ่ะ มาแล้วเนาะตรงนี้ โอเค ลืม copy มาอันหนึงเนาะตรงนี้ สิบหก พิกเซลหมดเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อ่า ตัว delete ใช้ไอคอนนี้นะครับผม โอเค ต่อไปปุ่มสุดท้ายปุ่มสำหรับ refresh ข้อมูลก็ตั้งชื่อว่า refresh refresh button ข้อความก็จะเป็น refresh ต่อไปไอคอนก็ตรง property image นะทำเหมือนเดิมครับ โอเคนะตัวนี้มีแล้วไอคอนกด enter ได้เลย อ่ะ ดับเบิลคลิก โอเคไปเนาะ ต่อไปเราจะปรับ property ของไอคอนนะให้มันชิดซ้ายเนาะ เราก็เลือกทั้งหมดนะ กดตัวแรกก่อน กด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกไอคอน อ่า คลิกปุ่มตัวที่ สอง สาม สี่ ห้า อ่า เลือกทั้งหมดปุ๊บ มาปรับตรง text align เนี่ย เป็น อ่า เป็นตัวนี้ก่อน text image relation เป็น image before text อ่า จากนั้นก็ปรับ text align ดูนะ ให้ตัวอักษรชิดขวา ชิดกลาง ชิดซ้าย อ่า เลือกแบบไหนที่ชอบนะครับ ผมจัดประมาณนี้แล้วกัน อ่า ใช้ middle right ในส่วนของ Image Align ก็สามารถจัดเรียงได้นะ ให้ชิดซ้าย ตรงกลางแล้วก็ชิดขวา ตัวนี้ก็เป็นใช้ค่า default นะ middle center นะครับ ต่อไปจะเป็น checkbox ตัวตัวนี้นะสำหรับการคลิกเพื่อที่จะแสดงหรือซ่อนที่อยู่ลูกค้านะครับ ก็ตั้งชื่อว่า show address จากนั้นก็ปรับข้อความบน checkbox เป็น show address ต่อไปก็มาเปลี่ยนสีนิดนึงให้มันแตกต่างเนาะผมจะเลือกสี เอาตัวนี้แล้วกันเนาะใกล้ๆดี hot track ประมาณนี้เนาะต่อไปนะเราจะปรับพื้นหลังของตัวนี้ table layout panel นะตัว back color ตัวนี้ก็เปลี่ยนนิดนึง ผมจะเลือกเป็น gradient inactive caption ลองดูก่อนนะว่าสวยไหมนะครับอ่าผมก็จะใช้สีนี้แล้วกันเนาะก็ประมาณกำลังดีนะครับผม โอเคต่อไปนะ ด้านบนเสร็จแล้วเหลือตัวมาดูตัวอย่างเนี่ยเราเสร็จด้านบนแล้วนะ เหลือตรงนี้ตัวที่แสดงข้อมูลลูกค้านี่จะเป็น Data Grid View เนาะก็สามารถที่จะอ่าเดี๋ยวนะ มีอะไรอีกอ่าตัวนี้ใช่อ่าเหลือแค่ Data Grid View นะ ก็ Search Data Grid View ตรง Toolbox เลยนะครับ ลากเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเคลียร์ Search ไปก่อนปึ๊บ คลิกที่ Data Grid View นะ แล้วก็มาตรงมุมตรงนี้ มุมบนขวา ปิดการไม่อนุญาตให้เพิ่ม ไม่อนุญาตให้แก้ไข ไม่อนุญาตให้ลบนะ ติ๊กออกหมดเลยนะครับ ลองปรับตัวนี้ Dock in Parent Container ว่าได้ไหม ให้เขาเต็มตรงเนี้ยพื้นที่ที่เหลือเนี่ยนะครับผมอลองดูก่อนอถ้าเขาตรึงพอดีเนี่ย เราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะ ถ้าเราไม่ต้องการก็กด undock ถ้ามันไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็แค่ลากให้มันเต็มนะ แล้วก็ปรับ property ตัว anchor ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยปรับครบทั้งสี่ด้านนะ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ปรับเพราะว่าตัว dock ตัวนี้มันทำงานแล้วเนี่ย dock in parent container ปุ๊บมันเต็มพอดีนะเราไม่ต้องลากให้มันเต็มนะครับ โอเค ผมจะปรับ background color นิดนึงเนาะสีเป็น Windows อ่าก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ปรับ property เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนโค้ดอีกทีหนึ่งนะ read only เป็น true multi select ไม่อนุญาตให้เลือกหลายแถวก็ปรับเป็น false selection mode เวลามีการคลิกเลือกก็ให้เลือกทั้งแถวก็เลือกเป็น full row select นะครับ มี property อะไรอีกนะครับ ลองดู สังเกตนะ property doc เป็น fill นะครับผมเนี่ยเต็ม เลยนะตัวนี้เต็มตัวฟอร์มเลยนะครับ ก็โดยหลักๆนะก็จะประมาณนี้ นะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราค่อยไปเขียนโค้ดเอาก็ได้นะในส่วน property พวกนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็จะลอง save แล้วก็ ลอง start ดูนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะยุบหน้าต่างพวกนี้ออกก่อน ลองขยายฟอร์มดูนะครับปึ๊บ อ่า ถ้าขยายฟอร์มแล้วพวกนี้ไม่มีการ แหว่งหรืออะไรต่างๆ เนี่ย มันเต็มตามฟอร์มแบบนี้ ถือว่า work แล้วนะครับผม เนี่ย เวลาเปิดฟอร์มนี้ขึ้นมาก็ควรจะให้ มีการ cursor ไปกระพริบตรง text box แบบนี้นะ ถ้าบางท่านเปิดขึ้นมาแล้วไม่กระพริบทำอย่างไรนะ ก็มาดู ให้เราเลือกตรงนี้ text box เนี่ยปรับตัว tab index ให้มันเป็นศูนย์แบบนี้นะ ตัวอื่นให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนาะหกแบบนี้นะครับ ก็ในที่นี้มันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็เวลาเปิดฟอร์มขึ้นมาเขาก็จะมากระพริบตรงนี้นะครับ ให้เราทำการตรวจเช็คว่าเราเปลี่ยนชื่อต่างๆ ครบนะ keyword text box search button add new button edit button delete button refresh button แล้วก็ show address checkbox นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ save แล้วก็ run ดู อ่าเดี๋ยว run ดูนะปึ๊บ อันนี้ก็สวยงามแล้วนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ